สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับช่อง
วันนี้ เอ็นดูนะครับ
Endure นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่โครงการสวนหลวงสแควร์นะครับ
ใช่ใช่มันจะอยู่แถวแบบจุฬา
วันนี้เราจะมา อ่ะใช่
อ่าอยู่แถวจุฬาอยู่ใจกลางเมืองอ่ะ
ใจกลางเมืองก็คือโครงการสวนหลวงสแควร์ถ้าใครมาไม่ถูกก็ให้ search ว่าอะไรสอนอ
สอนอปทุมวันก็ได้มันอยู่ใกล้กัน
วันนี้เราจะมาเราจะมาชิมอะไรครับลุง
เราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวที่แม่งโคตรจีนเลย
ใช่ครับ
ร้านนั้นชื่อว่า จางล่าเมี่ยนครับ
อ่าจางล่าเมี่ยนนะครับ จะเป็น
จางล่าเมี่ยน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อสไตล์จีน
ใช่ จะเป็นยังไงก็ไปดูกัน เห็นคนดาราอะไรเงี้ย มาชิมกันเยอะแล้ว เราก็ต้องพิสูจน์กันบ้าง
ใช่ เห็นเขาว่าขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ด
ว่ามันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเดินดูเลยว่าสัตว์เรามาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ก็ดูบรรยากาศในร้านได้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูฟุตเทจกันข้างในเป็นไงครับ สามสองหนึ่ง น่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับ เดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่า ดีไหม
ดีครับหิวแล้วครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไปนั่งกันดีกว่าไป
หิวเต็ม
โอเค
ข้างในมีแอร์ด้วยคิดว่า
เออข้างในมีแอร์ด้วยนะ
<laughs> คิดว่าจะร้อนกันนะข้างนอก
เออ นี่ไหม นี่ไหม
อันนี้เหรอมีแสงพอดีฮะ
เออ ใช่ นี่นะครับ เมนู อันนี้ก็คือมันเป็นท็อปปิ้งนะ นี่ท็อปปิ้ง มันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะ อย่างละสามสิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็แล้วแต่ว่าว่าจะสั่งอะไร มีเยอะเลยนะครับ สำหรับคนที่ดูไว้ก็ stop stop คลิปแล้วก็ดูไว้ก่อน อันนี้ก็มีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มนี่ก็มากมายครับ จะมีชาจีนด้วย แต่ชาจีนเนี่ยถ้าเรารีวิวในในเพจเขาให้นะเขาจะให้ชาจีน refill เราหนึ่งแก้ว อ่าครับ มาต่อที่เมนูนะครับ อันนี้เป็นเมนูของร้าน อ่า ก็จะมีข้อมูลว่าความเป็นไปเป็นมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เมนูแรกเลยก็คือจานล่าเหมี่ยนครับ ที่เรามาลองกันเนี่ย มีระดับความเผ็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าระดับเลย ราคาเป็นกันเองครับ นะ เมื่อกี้ผมถามพนักงานแล้วเนี่ย พนักงานเขาบอกว่าเขามีทุกเส้นเลยนะ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนี่ย แต่เขาอยากให้เรากินเส้นบะหมี่ เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดังที่สุดในร้านนี้ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นเกาเหลา ก็คือจะเหมือนเมื่อกี้แหละ แต่คือจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วเป็นเนื้อเพียวเลย อันนี้ราคาก็เท่านี้เลยครับ อ่า จะมีหมูกับเนื้อให้เลือกนะครับ แต่เราอย่างเรามันก็ต้องสายเนื้ออยู่แล้วนะ ต่อมาก็เป็นหนึ่งเก้าเก้าครับ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้คือใหญ่ขึ้นมาเลยครับ อันนี้จะใหญ่มาก ก็คือเหมือนเกาเหลาเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็ต่อมาครับ จะเป็นข้าวครับ ข้าวนี่มีข้าวกะเพรา มี กระเทียมมีน้ำมันหอย แล้วก็มีเครื่องเคียงให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับอย่างละสิบยี่สิบบาท
ข้าวนี่ราคาเริ่มต้นแปดสิบบาทใช่ไหมลุง
ใช่ครับข้าวในราคาเริ่มต้นแปดสิบบาทจนถึงเก้าสิบเก้าบาทมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นเนื้อสับละเอียดหรือเป็นเนื้อเป็นชิ้นเมื่อกี้ผมสอบถามมานะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับวันนี้จบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าอาหารมาหน้าตาเป็นยังไง เราจะมาลุยกันครับ โอ้ย เด้งๆเลยนะ มานี่ครับ อืม ตอนนี้อาหารเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาครบแล้วมาครบแล้ว
อ่า ก็จะมีเกาเหลา
ใช่ครับ
แล้วก็จางล่าเมี่ยนด้วย
ใช่
แล้วก็เนื้อน้ำมันหอย เนื้อนี่จะไม่สับหยาบมานะจะสับแบบ เป็นชิ้นเลยอ่ะ
อ่า อ่าจะจะพูดง่ายๆคือมันเนื้อสับหยาบแล้วก็จะเป็นเนื้อที่อันนี้จะเป็นเนื้อสามชั้นมั้ง
หั่นเป็นท่อนมาเลยอ่ะมันหั่นเป็นท่อนๆๆมาเลย
อันนี้อันนี้จะเป็นสามชั้นมันจะมีสองราคาจะเป็นเนื้อสับละเอียดกับเป็นเนื้อสามชั้น
อืม เนื้อสามชั้นอืม
ต่างกันสิบบาท
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันที่เขาล่ำลือกันเลยนะ เกาเหลา
อือหือผมขอชิมบ้างเลยครับ
หูย หอมอ่ะ ไม่เข้มเกินไป ลื่นคอหอม
หอมจริงครับ
จริง
ไม่ไม่ต้องปรุงเลยรสชาตินี้กลมกล่อม
ๆอืมเฮ้ยดีอันนี้ดีแล้วเมื่อกี้มีเศษเนื้อหลุดเข้าไปด้วยโอ้โหนุ่มละลายเลยอะ แล้วต่อไปก็คงต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับ
ทำไมครับ
ผมจะมีหนึ่งมุกครับ
อ่า
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อ๋อ
ต้องมองหาเส้นแต่ถ้าอยากได้แฟนที่เล่น คนนี้นะครับ
ได้ก็กรุบกริบกรุบกริบไปหนึ่งมุก
แต่ แต่เราเรายังไม่ได้บอกคนดูเลยครับว่าความเผ็ดเขามีถึง ห้าระดับ
ห้าระดับอืมเขาความเผ็ดนี้อันนี้ผมสั่งมาเป็นระดับที่ห้าเลยนะ
ระดับที่ห้าคือเผ็ดสุดเลย
ใช่แต่ก็สามารถแอดได้อย่างพี่พี่มาวินเนี้ย
ใช่
เขาก็สั่งมาเพิ่ม
เขาสั่งเพิ่มเป็นความเผ็ดระดับที่เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าสิบ
ห้าสิบใช่ไหม
เออ
ก็เดี๋ยวหลังจากหมดถ้วยเนี้ยเมย์เขาบอกว่าจะระดับที่หนึ่งร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่สามารถไม่สามารถ
อัน อันนี้หมายถึงน้ำหนักครับน้ำหนัก
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
อ๋อเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับอีกสองสามเดือนสองสามเดือน วันนี้เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวชิมนี่ก่อนไหมนายชิมก่อนไหม
ได้ได้ครับแต่ผมก็แบบ
ผมเพราะผมยังคนคนก๋วยเตี๋ยวไม่เสร็จอ่ะ
เฮ้ยเราควรชิมนี้กันก่อนเพราะเดี๋ยวความเผ็ดมันจะทำให้เราแบบ
มันจบเหรอ
ไม่ได้รสชาติอะไร
อื
นี่ครับ
ม
อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นเนื้อน้ำมันหอยนะครับ
ข้าว
อ่าก็ข้าวเนื้อน้ำมันหอย
เออก็ข้าวไง ก็ข้าวไงแต่กล้องนี่มันยังไงวะ
<laughs>
ข้าว
อ๋อหิวข้าว
อ๋ออยู่ข้าง นี่
แล้วเราจะ
แป๊บนึงนึงขอขอขอเบรกก่อนนี่ผมผมคลุกมาแล้วนะแบบเบอร์ห้า แต่ผมจะไม่ชิมผมจะชิมอันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวความเผ็ดมันจะทำให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวเสีย
ใช่
อืม
แต่ผมขอแบบ อันนี้เป็นเนื้อนะครับเนื้อนี้ฉีกได้เลยนะเราเขามาแบบเป็นชิ้นแบบ
เบ้งๆนะ
เบ้งๆเลยนะ
ก็เท่าช้อนอ่ะ
เออชิ้นหนึ่งนี่คือช้อนหนึ่งเลยนะ
เออก็เท่าช้อนอ่ะ
ผมขอชิมหน่อยครับเนื้ออย่างเดียวเลย
ไม่รอช้า
อืม
อืม
หอม
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันหอมอะไรนะ
อร่อยอร่อย
น่าจะเป็นหอมน้ำมันหอยแหละไหมใช่ไหมคือหอมอะไร
อืมหอมน้ำมันหอยแล้วเนื้อก็เปื่อยด้วย
เนื้อเนื้อเปื่อยครับคือเคี้ยวง่ายคือไม่ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อมันจะเหนียวแล้วเคี้ยวไม่ได้ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนกับร้านนี้ครับ
อืมใช่มันจะไม่เกิดขึ้นดูจากหม้อตุ๋นเมื่อกี้
ใช่
เออถ้าถ้าเหนียวก็ไม่ใช่แล้วอะ
ถ้าเหนียวก็คงแบบ ผิดร้านผิดร้านผิดร้าน
เมื่อกี้เมื่อกี้ กะพูดเนื้อตัวอื่น ใช่ไหมใช่ไหม
ชิมชิมผมอยากรู้ว่ามันจะเผ็ดแค่ไหน
หมูก็เผ็ดนะ ผมก็เผ็ดนะพี่มาวินต้องกินไปได้ไงเบอร์ขนาดนั้นนะ
อืม
ตอนตอนแรกเหมือนจะหืม มาว่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่า เส้นบะหมี่เขา recommend
แนะนำ
กว่ากว่าเส้นอื่น
ครับก็คือเขาจะมีหลายเส้นเลยนะครับแต่ว่าเขาแนะนำว่าต้องเป็นเส้นบะหมี่
อ่าบะหมี่
ก็คือมันเผ็ดจริงครับแต่เป็นความเผ็ดที่อร่อยครับ
รับได้
รับได้แล้วก็อร่อยไม่ได้ว่าเผ็ดจนขนาดนั้นอันนี้หมายถึงเบอร์ห้านะครับ
อร่อยนะ
ครับ
ส่วนตัวผมผมชอบนะ
อ่าสำหรับผมไม่ค่อยทานเผ็ดผมก็จะชอบเป็นอันนี้นี่เขาเรียกอะไรซุปหม้อไฟ
เกาเหลา
อ่าเกาเหลา
แต่ว่าสามารถสั่งพริกจางล่าเมี่ยนมามาเพิ่มได้ด้วยนะ
รสรสชาติเขาจะหอมมากนะอันนี้พูดจริงๆหอมกลมกล่อม
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแต่แค่ว่าอันนี้ใส่เส้นกับใส่พริกแต่อันนี้ไม่ใส่เส้นก็ไม่ใส่พริก
ครับ อันนี้
อืม
ก็อย่าพลาดนะ
ไม่ใส่เส้นแต่ใส่ข้าว
ใช่ไม่ใส่เส้นแต่ใส่ข้าวเนื้อน้ำมันหอยนะอร่อยจริงๆนะครับ
อืมอร่อยจริง
อันนี้ไม่ได้โม้เลยอันนี้คือเรื่องจริง
งั้นเดี๋ยวเราขอซัดกันก่อนดีไหมเพราะว่าตากล้องนี่หลายเอื้อกแล้ว
ได้ครับ หลายเอื้อกแล้ว
หลายเอื้อกแล้วเห็นแก่ตัวนะเราอ่ะ
ไอ้ลุงเอาอีกแล้ว
อืม
มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปกินกัน มันเข้ามาทำเหี้ยอะไรวะ มันเอาอีกแล้วนะ พอแล้ว
พอแล้ว
จะกินข้าว หน่อยนะ ไม่แค่ย้อนไม่เองไม่ก็อยู่ที่คอเปล่า อันนี้อาจจะครับเอาไปแล้วเหรอ อันนี้พี่พนักงานเขาก็ให้จางล่าเมี่ยนเรามาระดับห้าเนี่ยระดับห้าก็จะได้แบบถ้วยแบบนี้มา เห็นไหม เอาหมดเลยไหมครับ
นิดนึงก็ได้พี่นิดนึงก็ได้พี่ นิดนึงก็ได้พี่
อ๋อหยอกหยอก
แต่เชียนเดี๋ยวกินไม่ได้ครับ
หยอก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 
ครึ่งหนึ่งพอมา
อ่าครึ่งหนึ่งแล้วสำหรับใครที่ชอบความเผ็ดก็เติมได้แล้วก็สั่งเพิ่มได้ตลอดเพราะว่าเขามีพริกจางล่าเมี่ยนอยู่
ก็คือถ้าระดับห้ายังไม่เผ็ดก็คือเพิ่มได้อีก
อ่า
แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะพี่
ถ้าระดับห้ายังไม่เผ็ดก็ไปหาหมอลิ้น <laughs> ใกล้กว่า
เสร็จแล้วไปหาหมอกระเพาะต่อ
ใช่ มาครับเดี๋ยวเรากินกันแล้วครับไม่ไหวจริงๆ ก็ลองดูเบอร์ห้า ดูดิเหงื่อแตกเลยอะ เหงื่อแตกเลยครับเบอร์ห้า อันนี้เบอร์ห้าบ้าเหอะ <laughs> คิดดูว่าอร่อยแค่ไหนนะครับอันนี้ผมสั่งมาแล้วเขายังสั่งไปอีกจานหนึ่งแล้วน่ะ
คือ
ดูดิ
ผมคิดว่า น้ำซุปเขาอร่อยมากครับ
อืม
กินแล้วมันเชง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 ครับอุ้ยกระเด็น
เซ็งเซ็งหรือชงเช้งเมื่อกี้
เชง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 แปลว่ากินแล้วแบบสดชื่น
อ๋อเซ็งเซ็ง อืมภาษาจีนเหรอครับ
ภาษาจีน
แต้จิ๋ว
แต้จิ๋วครับ
อ๋อแต้จิ๋วอันนี้แต้จิ๋วโอเค
แต้จิ๋วแต้จิ๋วเพราะว่าผมเป็นคนจีนนะ
อืม
อ่า
แล้วก็ดูนี่ครับ ปีศาจ
นี่ผมใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งอะ
แค่ครึ่งเดียวยังเหงื่อแตกเลยนะ
พิซซ่า
แต่ว่าแต่สายเผ็ดนี่ก็น่าลองเพราะว่ามัน ถึงใจอยู่นะผมชอบนะ ถ้าเน้นหอม เน้นเปื่อยนะต้องร้านนี้เลย
ใช่ครับ
อร่อยจริง
จริงเขาเด็ดจริงบอกเลยพี่
ก็คือ อยากอยากแนะนำให้ทานแบบเปล่าๆก่อนก่อนที่จะใส่พริกจะได้
เออแล้วแล้วค่อยใส่
รสชาติที่แท้จริงว่ามันจะหอมแค่ไหน
มันจะได้มันจะได้ได้สองรสอ่ะ คุณจะได้ได้ทั้งจืดก่อนแล้วค่อยสไปซี่ตอนหลังก็แล้วแต่คนความชอบ
ใช่ครับ ใช่ ใช่แต่คือทุกคนต้องยอมรับว่าวันนี้ผมผมส่ง
สวยดี
ส่ง
มอฮอต
อะไรครับ
เห็นไหมครับอันนี้เมื่อกี้พี่พนักงานเขาเอามาให้ แบบต้องลองอ่ะคือคนที่มาที่จางล่าเหมียนเนี่ยต้องลองมันคืออะไรครับ
แก้มวัวครับ
ใช่มันคือแก้มวัวนะครับ
เขาบอกว่ามันนุ่มมาก
มันคือแก้มวัว
เราก็มาชิมดูว่าจะสู้แก้มพวกเราได้หรือเปล่า
อ่าเพราะว่า แก้มของที่แม็กเนี่ยสาวๆเขาก็ confirm มาว่านุ่ม แต่ไม่รู้ว่าจะนุ่มเท่าแก้มวัวหรือเปล่า
อ๋อก็
อุ้ยนี่พี่เขาให้มาสามชิ้นพอดีเลยนะ นะครับพี่แจ็คอ๋อไม่ใช่
คนละรายการครับ
อันนั้นเดอะโกส
อันนี้รายการอาหารครับ
เฮ้ยโหดูดิ มัน มันมันตั้งตัวไม่ได้เลยอ่ะมันเปื่อยจัดอ่ะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
มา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  ดูนะผมกัดเบาๆนะ
อืม จะเปื่อยจริง
ไอ้เนี่ยมา
ชื่อแม็กชื่อแม็กชื่อแม็ก
โคตรเปื่อยอ๋อแม็ก
ชื่อแม็กชื่อแม็ก
เฮ้ยมาเปื่อยจริงๆ เฮ้ยอันนี้ไม่ขำอันเนี้ย มันจะต้องลอง
อันนี้เลยนะ
อืมอืม เฮ้ยผม สุดยอด ยอดจริง
ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมจะคำเดียวเลย
แล้วแต่นะ แต่เสียดายนะบอกเลยคำเดียวอ่ะ ไอ้เหี้ยเปื่อยจริง
อืม
เปื่อยเลย เปื่อยเลยเสียดายเลยใช่ปะล่ะ
อืม
สุดอะสุดเปื่อยจริง
คือแทบไม่ไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
เดี๋ยวตากล้องรอไหมครับ อ่ะถือกล้องปล่อยโยนเอ้ยเดี๋ยวให้พูดก่อนให้พูดก่อนโทษโทษโทษ เมื่อกี้แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะ
ใช่ครับ
แบบเหมือนกลืนแล้วหายไปเลยอ่ะ
คือมันนุ่มแล้วแบบมันหอมอ่ะแบบ กลมกล่อมมากครับ
เฮ้ยไม่คิดว่าไม่คิดว่า
แก้มวัว
เออไม่คิดว่าแก้มวัวมันจะโหดได้ขนาดนี้เลยนะ
มันดูเหมือนไม่ไม่ค่อยมีมันแทรกนะแต่มันนุ่มมาก
มันเป็นเจลาตินซะมากกว่า
อืมแบบ
เมื่อกี้รู้สึกได้เลยถึงเจลาตินนะ เดี๋ยวตากล้อง เดี๋ยวผมให้ตากล้องแบบ กินผ่านกล้องเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ พร้อมนะครับตากล้อง เดี๋ยวพูดพูดผ่านกล้องได้เลยนะครับ
ไปครับ
มึงเอาอ้าปาก ไอ้สัตว์ ไปครับ <laughs> กูต้องพูดกูต้องพูด เป็นไงเป็นไง
อร่อย
จบ
จบเลย
ตากล้องแม่งพูดได้แค่นี้แหละ มันมันถึงมันถึงได้เป็นแค่ตากล้องไงเพราะมันพูดได้แค่นี้แหละ
อย่าอย่า
โคตรบูลลี่อ่ะ
เวอร์ชันแรกหนึบหนับนะครับ อันนี้อร่อย
แล้วก็ ก็คือที่ผมชอบนะ ผมชอบบะหมี่เขา น้ำซุปเขา
อืม
แล้วก็ที่หนีไม่พ้นก็คือความเปื่อยคือทุกอย่างเปื่อยหมดเลย
อ่าผมไม่ได้พูดจนโอเวอร์ไปนะครับอยากให้ทุกคนลองมาทานก็คือน้ำซุปก็หอมมาก
เอาจริง
เนื้อทุกอย่างอ่ะนอกจากแก้มวัวแล้วอ่ะ ก็นุ่ม
ไอเนื้อปกติของเขาก็นุ่มอยู่แล้วนะเนื้อสับมันเนี่ย
ใช่ ใช่แต่เนื้อเนื้อเนี่ยคือหอมน้ำซุปก็หอมแล้วประเด็นหลักเลย
อืม ความเปื่อยหนีไม่พ้น
แล้วอีกประเด็นหนึ่งเลย
ตากล้องพูดได้แค่อร่อย
ไม่ใช่ครับ ราคาครับ
อ๋อเออใช่
เรามาถึงเรื่องราคา
ไม่ถึงร้อยนะ
ใช่ครับบะหมี่อย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
แล้วเนื้อแบบเนื้อแบบตุมๆอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ถึงร้อยบาทนะครับ
บอกเลยว่า ไปลองซะ มาไม่ยากเออรถไฟฟ้าก็มาได้ขับรถก็มาได้
ต้องมาแล้วครับ ใช่ครับก็คืออยู่ในโครงการสวนหลวงสแควร์นะครับ
อืมขับรถก็มีที่จอดรถไฟฟ้าก็เดินมานิดเดียว
ถ้าใครหาไม่เจอก็ที่ก็ search ว่าสอนอปทุมวัน
เออไงก็เจอ
อ่าจะมีที่จอดรถอยู่เดินทางง่ายครับ
อืมใช่
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กด แชร์ครับ
ใช่อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ครับและที่สำคัญอย่าลืมกดหัวใจพวกเราด้วยนะครับ
อ่ากระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆใช่ครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านนี้
ใช่ตุ้งติงตุ้งติง
อย่าพลาดแล้วก็ในร้านถึงจะเปิดประตูแต่มีแอร์นะ
ใช่ตอนแรกเรากะนั่งนอกร้านว่าที่แบบให้ลมมันโกกหน่อย
เออพอเข้ามาเย็นเฉยว่ะ
แต่ในร้านถึงไม่ไม่ได้ปิดประตูแต่เปิดแอร์อากาศคือเย็นครับ
บอกเลยว่าผ่อนคลาย
สบาย
สบายๆแล้วก็มีวิวทิวทัศน์เป็นน้องนักศึกษาเดินตลอดเวลานะ
เย็น ใช่ชอบเลยผมเลยนั่งมุมนี้นั่งหันหน้าออกด้วย
อยากหันหลังก็ดีตากล้องรู้นะ บ๊ายบาย
ในส่วนของเนื้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อสามชั้นครับ เนื้อสามชั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเอ็นเนื้อครับ
โหแล้วดูดินะ
ไส้เนื้อครับ แล้วก็
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยใกล้ไปเออ
แก้มครับ
มีแก้มเมื่อกี้ที่เราชิมไปนะแก้ม
นี่จะเป็นแก้ม เมื่อกี้ตัดให้ชิมไปแล้วครับ
นะโหแบบเปื่อยๆเลยนุ่มๆอ่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อล่าเมี่ยน
เนื้อล่าเมี่ยน
ครับเป็นเนื้อชายโครง
อ๋อเป็นเนื้อล่าเมี่ยน
เนื้อชายโครงครับ
เป็นเนื้อชายโครง ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะพี่
ใช่ครับ
บอกเลยว่าพ่อครัวเขา ชำนาญมากครับเรื่องสัดส่วน
ครับ
อ๋อนี่เป็นสั่งสำหรับเทคเอาท์โอเคสำหรับกลับบ้านสำหรับกลับบ้านก็มีนะครับแล้วก็เนื้อ เนื้อก็มีมากมายนะครับอย่างที่พี่พ่อครัวบอกเมื่อกี้
ครับ
พี่พ่อครัวชื่ออะไรครับ
เอกครับ
อะไรครับ
เอกครับ
พี่เอก
ครับ
ครับพี่เอกเขาก็จะถ้ามาก็ยังไงก็เจอพี่เอก
ครับ
ถามเลยครับพี่เอกแบบอยากได้สัดส่วนไหนอยากได้ความนุ่มแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย พี่เอกเขาจะรังสรรค์ให้เราเองครับเดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เก็บตกเก็บตกแก้มวัว เชี่ยมึงดูดิ เนี่ย ฟันยังไม่กระทบกันเลย อืม ไอ้ม้าแม่งพลาดกินหมดทีเดียวอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเต็มคำกว่านะ
อืม มันกินไม่ห
ต้องเบิ้ลครับต้องเบิ้ล
โคตรอร่อย เบิ้ลจริงต้องเบิ้ล
รับประกันว่ามามาแล้วสั่งชามเดียวไม่มีอยู่จริงครับ
โคตรอร่อยมันนุ่มจริงอ่ะ รู้สึกเนื้อเนื้อแก้มวัวนี่สุดยอดอ่ะ
บะหมี่เส้นก็นุ่ม
สุดยอด